สำหรับโจทย์ในวันนี้ก็คือ 1 ชั่วโมง จกปูนได้กี่ถุงในเมือง whatcity รถที่ผมใช้จกปูนในวันนี้ก็จะเป็น BMW ครับ M5 ที่ผมเคยรีวิวไปในช่อง เริ่มจกตอน4โมง1นาทีนะครับ ตอนนี้4โมง8นาทีนะครับ ผ่านไป 7 นาทีนะครับ ได้มา 8 กองนะครับ เฉลี่ยนะครับ นาทีละ 1 กองนะครับ ย้ำนะว่าผมจะจกแบบไม่เก็บนะครับ 1 ชั่วโมงนี้นะ เหมือนตำรวจจะมาครับผมกองที่ 13 นะครับ โอ้ ผมจะไปเหินประจำนะ เหินได้สวยครับ เราถึงนะ เขาไม่ถึงนะ โอเคครับ รอดแล้วทุกคน จะครึ่งชั่วโมงแล้วตอนนี้ เราได้มาแค่17 กองนะครับ ต่อไปกอง21ครับผม ต่อไปครับ กองที่ 22 นะครับผม 23ฮะ24ครับผม มาครับ อีกหนึ่งกองครับผม กองที่ 34 นะครับ กับเวลาอีกแค่ 6 นาทีสุดท้าย 1 ชั่วโมงแบบไม่เก็บนะครับ เราได้ปูนทั้งหมดนะครับ 35 ถุงนะครับ โดนตำรวจไล่ทั้งหมด 4 รอบเนาะนะครับ